คุณแม่เชมครับ คุณแม่เชมบ้านอยู่ไหนครับผม
บ้านอยู่บ้านพยุงสุขหมู่ 6 ตำบลโชคนาสาม อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์
ครับ วันนี้คุณแม่มาทำอะไรที่วัด
คุณแม่มาทำกิจวัตรคือการปฏิบัติธรรมของแม่
แม่มาบ่อยไหมครับ
มาบ่อยค่ะ เท่าที่มาได้
ครับ คุณแม่พอจะเล่าประวัติ หลวงพ่อให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ดิฉันตามดิฉันเคยมานี่หลวงพ่อเคยสั่งเคยสอนให้เป็นคนดี ดิฉันก็ทำตามประวัติของท่านนี่ ท่านบวชศึกษาเราเรียนมาเป็นพระธุดงค์ค่ะ
แล้วท่านมรณภาพยังไง พอเล่าให้ฟังได้ไหม
ท่านบอกว่าท่านไม่สบายท่านเกิดมา ท่านเป็นคนจำชาติได้นะท่านว่า แต่อาตมานี่อาตมาเกิดในประเทศเขมรนะโยมทำไมถึงเกิดที่ประเทศเขมรทำไมถึงมาเป็นอย่างนี้ฉันก็ว่าอย่างนี้ฮะ อาจารย์ทำไมมันเป็นอย่างนี้อาตมา ไปท่องที่อุโบสถ บนน้ำบนไอ้บ้านไอ้น้ำน่ะเขาว่าทีนี้นอนหลับเป็นเณรน้อยนอนหลับเลย ไอ้อะไรนะตะเกียงน่ะมันไหม้ไอ้พระไตรปิฎกท่านก็ไหม้ทั้งตัวท่านท่านก็ตกตายท่านก็ว่าอย่างนี้เลยท่านจำชาติได้ท่านมาเกิดอยู่ที่นี่ดิฉันก็มาได้ถามท่านว่าอยู่บ้านไหน ก็เห็นได้อยู่ที่นี่อย่างนี้นะ
แล้วท่านมรณภาพยังไงครับมรณภาพที่ไหน
ก่อนที่มรณภาพนี้ท่านบอกว่าท่านไม่สบาย ท่านเป็นโรคเบาหวานเป็นมะเร็งอะไรอย่างนี้ แล้วไอ้ตอนที่ตาไปรักษาฉันก็มาดูแลท่านทางนี้ป่วยแต่ว่าไปไกลฉันไปไม่ได้ ก็เลยไปโยมเขาอุปถากเขาไปรักษาที่โคราชที่กรุงเทพก็ไม่หายก็เอามาพักฟื้นไว้ที่ พนมรุ้งท่านอยู่นั้น พอทำยังไงยังไงก็ไม่หายท่านก็ว่าท่านจะไปแล้วท่านอยู่ไม่ได้หมดอายุของท่านแล้ว
แล้วมรณภาพแล้วตั้งศพที่ไหนครับ
ตั้งศพที่พนมรุ้งจ้ะ
ตั้งศพกี่วันกี่เดือน
ยายตก ตั้งศพกี่วันน่ะ
จักวันดอก3 วันบ่
ครับ พระธาตุของท่าน นานกี่เดือนกี่ปีถึงได้เป็นพระธาตุ
เป็นแก้ว พระธาตุจะเป็นกลมๆเหมือนลูกแก้ว แต่เทออกดูเลยก็ได้ค่ะ
เป็นสีเหลืองเป็นสีขาวเป็นสีเขียว สีแดง
นานไหมถึงเป็นพระธาตุแบบนี้
ปีละยาย
โอ้ยมาสร้างจนได้ยกศาลานี่แหละ3
ฉัน
ปี 4 ปีแหละ อาจจะเลื่อยใหม่เลื่อยโคนอะไรจะได้ เนาะ
พระธาตุท่านนะก่อนที่จะกลมๆนั่นนะมันประมาณเรา 3 ปีหรือ5 ปีแค่นี้บ่ยายฉันก็ไม่ได้ค่อยได้มาแต่มาก็ทายกเข้า
เลื่อยใหม่
ทายกเข้าก็เทให้ดูนี่ นะอยากดูไหมพระธาตุของอาจารย์น่ะท่านกลายเป็นแก้วนะท่านก็ว่างี้นะฉันก็ไม่เข้าใจว่าแก้วเป็นยังไงขั้นโทษนะดูก็กลมๆเหมือนกับฟันเรานี่แหละ
ครับ
ใสๆอย่าง ท่านเคยบอกว่าท่านจำชาติได้อย่างนี้ก็เลย
แม่ครับโพต้นนี้มีความเป็นมาไงครับแม่
ต้นโพต้นนี้คือเจ้าของวัดที่นี่แหละหลวงปู่เลิศแต่ท่านเอามาปลูกตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่จ้ะ
เอามาจากไหนครับ
เอามาจากประเทศอินเดีย ท่านบอกว่าท่านจะเอามาปลูกอนุรักษ์ไว้ ก็ดูสิต้นโพใหญ่จนร่มรื่นเลยญาติโยมได้พึ่งพาอาศัยทั้งนกทั้งกาทุกอย่างเลย แต่ก่อนท่านจะสร้างกระต๊อบเล็กๆอยู่ตรงนี้แหละ